ใช้เลยใส่ตาไปเลย
อาจารย์ตั้งใจมาวาดอีก
เห็นไหม
ครึ่งทางยังไง
ยัง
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 กำลังขึ้นลูกตาอยู่
รอต้องอดทนนะพี่3 ชั่วโมงอะ
ยังไง เนี่ยสักสดสักสด
นี่ รากมันนี่นะอาจารย์
ใช่ นี่ที่จมูกสักยังไงวะงง
อย่าขำดิเดี๋ยวเบี้ยว
มันทัดดีอย่าง มันไม่เหมือนหนังเทียมเนี่ยเก่งแขนเนี่ยว่ากดแขนเก็บกดขาเลยเขาเก่งอะ เดี๋ยวกดรู้สึกเร็วเขากดอะ
ยังไง
อะไรพี่ก็ตักมาเต็มหลังนะพี่เจ็บอีกแล้ววะ
ธรรมดานิดนิดหน่อย เข้มไหม
เข้มแต่ว่าเส้นมันเล็กกว่านี้
เข้ม
เส้นเล็กใช่ไหม
ใช่ต้องย้ำ
โอ้ย เก่ง
เข้มไหม
ช้าไม่ต้องเพียวๆเลย
แล้ว